น้องแอบิเกลบ่นชุดใหญ่เมื่อพี่ๆเล่นเสียงดังสีหน้าบอกอารมณ์สุดๆ มีโมเมนต์น่ารักของลูกๆออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เพราะเมื่อล่าสุดในอินสตาแกรมของชมพู่ได้โพสต์ภาพและคลิปน่ารักน่ารักของน้องสายฟ้าพายุและลูกสาวคนเล็กอย่างน้องเกล โดยคลิปนี้มีพี่คุณพี่จุน ลูกชายของหน่อยเคนมาเล่นที่บ้าน ซึ่งงานนี้บอกเลยเลยค่ะว่าความบันเทิงจึงเกิดขึ้นเพราะเด็กๆนั้นเล่นกันเสียงดังมาก แต่น้องเกลเมื่อได้ยินพี่ๆเล่นกันเสียงดังกลับดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เมื่อสาวน้อยนั้นกำลังนอนอยู่บนเตียงบ่นให้แม่ชมฟังเป็นภาษาเด็กๆ ทำเสียงออแอออแอโดยในคลิปนั้นแม่ชมได้คุยกับลูกสาวว่า
พี่ๆเล่นอะไรกันเสียงดัง ใช่ไหมจ๊ะ อืมค่ะ
คาดว่าอีกไม่นานเกินรอน้องเกลเนี่ยก็ได้มาวิ่งเล่นกับพี่ๆแล้วแน่ๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ